สวัสดีค่ะ ดิฉันปรินดาวิรานุวัฒน์นะคะ เป็นนักจิตวิทยาองค์กรที่ปรึกษาอิสระ วันนี้เราพบกันอีกครั้งนะคะ เป็น episode ห้า แล้วค่ะ ก็จะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายกับธุรกิจครอบครัว แล้วก็เอกสารทางกฎหมายที่สำคัญนะคะ หลังจากที่ได้เป็นที่ปรึกษาในการทำธรรมนูญครอบครัวมาหลายๆครอบครัวเลยค่ะ ก็ได้รวบรวมคำถามที่หลายๆครอบครัวเนี่ยสนใจนะคะคำถามสำคัญเหล่านี้เราก็ได้ผู้เชี่ยวชาญคืออาจารย์กิติพงศ์อุรพีพัฒนพงศ์มาตอบคำถามกับพวกเราเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณอิ๋วครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะอยากจะขอคำถามแรกเลยนะคะว่ากฎหมายเกี่ยวกับธุรกิจครอบครัวยังไงบ้างคะ
ที่จริงกฎหมายธุรกิจครอบครัวคงจะแบ่งเป็นสองเรื่อง เรื่องธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับการทำธุรกิจการขออนุญาตต่างๆนะ
ค่ะ
ที่มีกฎหมายเฉพาะนะครับ เช่นเรื่องของ ประกอบธุรกิจโรงงานอสังหาริมทรัพย์ อันนี้ก็เป็นส่วนของ พูดง่ายๆว่าการปฏิบัติตามกฎหมายของการทำธุรกิจ แต่เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจครอบครัวเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่ามันมีประเด็นที่สำคัญมาก เคยคุยกันไปแล้วว่าในเรื่อง หก ซี เนี่ยมันมีเรื่องของโครงสร้างนะครับเรื่อง corporate structure เนี่ยก็คือก็จะต้องเกี่ยวกับกฎหมายหุ้นส่วนบริษัทของหมวดแพ่งและพาณิชย์นะครับหรือกฎหมายบริษัทมหาชน ซึ่งเป็นกฎหมายที่รองรับขององค์กรที่ทำธุรกิจนะครับอันนั้นก็คือเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับการ ทำข้อบังคับบริษัทว่าจะมีหุ้นยังไงกี่ประเภท นั่นคือหุ้นส่วนบริษัทนะครับหรือจะเข้าตลาดหลักทรัพย์จะทำยังไงของครอบครัว อันที่สองคือเรื่องของกฎหมายครอบครัวแท้ๆว่าเวลาแต่งงานธุรกิจครอบครัวแล้วเนี่ยสินสมรสสินส่วนตัวการบริหารจัดการเขยสะใภ้ทรัพย์สินที่เป็นของใคร
ค่ะ
เป็นของคู่สมรสหรือของ เจ้าตัวก่อนสมรสนะครับก็จะมีเรื่องการทรัพย์สินเพราะว่า
ค่ะ
ธุรกิจครอบครัวมันเกี่ยวกับหุ้นถูกไหมครับเกี่ยวกับเงินเงินทองนะฮะอันที่สามก็คือเกี่ยวกับกฎหมายมรดก
อืม ค่ะ
เพราะว่า อาจจะต้องเตรียมว่าถ้าไม่อยู่แล้วเนี่ย จากไปจะยกมรดกให้ใครทำพินัยกรรมไหมซึ่งเราจะเห็นได้เยอะมากว่าในธุรกิจครอบครัวเนี่ยนะครับทะเลาะกันเรื่องพินัยกรรมนะครับบางธุรกิจครอบครัวซึ่งไม่มีพินัยกรรม
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการฟ้องร้องของทายาทหรือมีพินัยกรรมก็ มีการฟ้องร้องว่าพินัยกรรมปลอมหรือเปล่านะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการแบ่งหุ้นต่างๆเนี่ยก็จะต้องชัดเจนอยู่ในพินัยกรรมนะครับนะครับอีกอันนึงเรื่องกฎหมายที่ผมชอบเน้นเสมอคือเรื่องภาษี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ภาษีเนี่ยเป็นตัวใหญ่มากเลยที่สำคัญของธุรกิจครอบครัวและธุรกิจครอบครัวไทยเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเสียภาษีไม่ค่อยครบถ้วน
อืม
นะฮะเพราะว่ามีบัญชีสองเล่มบ้างอะไรซึ่งจริงผมคิดว่าไม่น่าถูกต้องนะฮะ
อืม
สิ่งที่ควรทำคือทุกอย่างเนี่ย ต้อง บริหารจัดการด้วยภาษีเล่มเดียวนะฮะ
อืม
มันจะง่ายในการที่จะทำขยายกิจการเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ความเสี่ยงเรื่องภาษีเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากหลายครอบครัวเนี่ยต้องสูญเสียความเป็นเจ้าของหรือธุรกิจหายไปเพราะว่าเสียภาษีไม่ครบนะอันนี้ก็ก็เป็น
ค่ะ อือฮึ
กฎหมายที่ cover ว่าเอ๊ะกฎหมายอะไรสำคัญกับครอบครัวบ้าง กฎหมายนี่แหละครับสำคัญด้วยนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะฟังดูแล้วรู้สึกว่ากฎหมายเนี่ยมีหลายตัวมากเลยค่ะ
ครับ
คือถ้าไม่มีแล้วเนี่ยค่ะจะมีผลกระทบยังไงกับคนทำธุรกิจครอบครัวบ้างคะ
อันนี้ผมจะแยกเฉพาะเรื่องกฎหมายครอบครัวธุรกิจครอบครัวแท้ๆเลยนะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าไม่มี กฎหมายพวกนี้อย่างเช่นเรื่องหุ้นนะครับ
อืม
ถ้าเราไม่มีข้อตกลงในข้อบังคับของบริษัทว่า
อืม ค่ะ
สมมติเรามีพี่น้องสี่คนนะฮะแล้วก็บังเอิญคนใดคนหนึ่งมีหุ้นมากเป็นพิเศษ
อืม
เช่นได้หุ้นเกิน
ค่ะ
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หรือพี่น้องสองคนรวมกันได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าเราไม่มีข้อบังคับหรือว่า กฎหมายของหุ้นส่วนบริษัทเนี่ยมาจับเนี่ยผู้ถือหุ้นสองคนนั้นก็อาจจะ take advantage ก็คือ ไล่
อืม
อีกสองคนออกจากการเป็นกรรมการไม่เลือกเขาเป็นกรรมการ
อืม
เพราะว่าโดยกฎหมายถ้าหากไม่มีข้อตกลงเป็นพิเศษเนี่ยคนที่ได้เสียงข้างมากก็เป็นคนแต่งตั้งถอดถอนกรรมการตัดสินใจอะไรได้เอง
อืม
การผูกพันนิติกรรมก็ทำด้วยด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ
เขาอาจจะมีข้อจำกัดในบางเรื่องเท่านั้นแหละที่ทำไม่ได้เอง
อืม
เพราะเขาอาจจะต้องอาศัยผู้ถือหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งเช่นเกิน
ค่ะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เวลาเรา ออกแบบโครงสร้างของการถือหุ้นของธุรกิจครอบครัวเนี่ยเช่นเราแบ่งหุ้นเป็นสี่กลุ่ม
ค่ะ
พ่อแม่ลูกอีกสองคนหรือลูกอีกสามคนภรรยาเป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งซึ่งมันจะเกี่ยวพันกับ การนั่งในบอร์ดของคณะกรรมการนะฮะ
ค่ะ
เราพูดถึงว่าบริษัทโฮลดิ้งซึ่ง มีตัวแทนจากทายาทเข้ามาเป็นบอร์ด
อืม
บริษัทโฮลดิ้งก็ไปถือหุ้นบริษัทที่ทำธุรกิจไอ้นั่นก็เป็นเรื่องของการทำธุรกิจแต่ว่าหัวใจหลักๆคือว่า ความเป็นเจ้าของของ ทายาทของครอบครัวเนี่ย มันก็ต้องมีเรียกว่า governance หรือการกำกับดูแลว่ากรรมการควรจะมาจากใครบ้างการลงคะแนนเสียงจะลงคะแนนแบบไหนบ้างนะฮะเช่น จะกู้เงินจะไปลงทุนเพราะถ้าถ้าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีข้อชัดเจนในในข้อบังคับบริษัทเนี่ยการตัดสินใจก็ต้อง ได้รับเสียงเอกฉันท์หรือว่าได้รับเสียงข้างมากในการตัดสินใจทำธุรกิจมันก็กลับมาเรื่องการคุยกันในการสื่อสารนะครับเพราะฉะนั้น ตัวกฎหมายหุ้นส่วนบริษัทหรือข้อบังคับบริษัทจึงมีความสำคัญมากตั้งแต่ set up ตั้งแต่ตั้งขึ้นมา
อาจารย์คะถ้างี้ขอรบกวนอาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเอกสารทั้งสี่ตัวที่อาจารย์ได้กล่าวถึงนะคะอย่างข้อบังคับบริษัทอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นยังไงแล้วก็มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
คืออย่างที่เรียนนะครับข้อบังคับบริษัทของธุรกิจครอบครัวไทยส่วนใหญ่ในประเทศไทยไม่มี
อืม ค่ะ
การกำหนดไว้เป็นพิเศษนะครับ ข้อบังคับบริษัทส่วนใหญ่นี่มันเป็นผูกพันทุกคนก็หมายความว่าข้อบังคับนี้จดทะเบียนที่กระทรวงพาณิชย์นะครับ
ค่ะ อืม
เช่นเรื่องห้ามการโอนหุ้นให้บุคคลภายนอกซึ่งมีความสำคัญมากสำหรับธุรกิจครอบครัวนะครับการแบ่งกลุ่ม
อืม ค่ะ
ประเภทของผู้ถือหุ้น
ค่ะ
ในการจะเลือกกรรมการนะครับการลงมติของกรรมการหรือผู้ถือหุ้นซึ่งถ้าหากไม่มีเขียนพวกนี้ไว้เลยเนี่ยโดยหลักก็คือ ใครที่ซื้อคอหุ้นข้างมากก็จะจะเป็นคนเลือกกรรมการจะเป็นคนตั้งกรรมการปลดกรรมการ ทำธุรกรรมไปได้เลยซึ่งนี่จะเป็นปัญหาของธุรกิจครอบครัวที่หุ้นเนี่ยเผอิญ มีคนกลุ่มหนึ่งถือหุ้นใหญ่นะเพราะการมีตรงนี้ ก็จะสามารถเขียนให้ทายาททุกคนเนี่ยมีส่วน ที่จะเข้ามาบริหารจัดการธุรกิจครอบครัวโดยที่ไม่มีคนใดคนหนึ่งเนี่ยจัดการไปโดยไม่ได้มีการปรึกษาหารือครับสมมติว่าเราเป็นตั้ง
อืม
holding company
ค่ะ
นะครับการที่จะไปลงคะแนนเสียงในบริษัทลูกที่จะประกอบการเนี่ยเราจะลงคะแนนแบบไหนจะเลือกใครเป็นกรรมการจะเสนอชื่อของ family member ใครเป็นกรรมการทุกอย่างเนี่ยมันควรจะเขียนไว้ในข้อบังคับข้อบังคับนี่เป็น ผูกพันบุคคลทั่วไป
ค่ะ
สมมติว่าผมจะมาซื้อหุ้น
ค่ะ
จากธุรกิจครอบครัวนี้แล้วเขียนว่าหุ้นห้ามโอนแก่บุคคลภายนอกเว้นแต่ผู้สืบสายผิดเท่านั้นก็แสดงว่าหุ้นเนี้ยไม่สามารถโอนให้ใครได้เลยเพราะการทำทุกอย่างเนี่ยทุกคนที่เป็นคนเข้ามาซื้อหุ้นก็ต้องถูกข้อบังคับก่อน
ค่ะ อืม
ถ้าไปทำฝ่าฝืนข้อบังคับการซื้อหุ้นนั้นก็มีผลผูกพันนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
จึงมีความสำคัญตั้งแต่การจำกัดและการให้สิทธิ์ของ Family เข้าไป
อืม
ถือหุ้นซึ่งอันเนี้ย เป็นจุดบอดของธุรกิจครอบครัวไทยซึ่งน้อยครอบครัวนักที่จะเขียนข้อบังคับแบบนี้ครับ
ค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยต่างกับสัญญาระหว่างผู้ถือหุ้นยังไงอะคะอาจารย์
คือสัญญาของผู้หุ้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ก็ล้อ
ค่ะ
ข้อบังคับมา
ค่ะ
แต่บางเรื่องเนี่ยเราไม่อยากให้คนนอกรู้เช่นบอกว่าถ้าคุณหย่า คุณต้องขายหุ้นคืนนะฮะเพราะว่าบางกรณีที่ให้ให้เขยสะใภ้ถือหุ้นเนี่ยหรือว่าคุณจะซื้อหุ้นคืน
ค่ะ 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 อืม
กันเองก่อนการซื้อขายเนี่ยต้องทำกันเองก่อนก่อนจะขายให้คนนอกอย่างเงี้ยครับก็ก็จะต้องมีการเขียนสัญญามันก็จะเป็นเรื่องแค่ความผูกพันผิดสัญญาก็มาฟ้องร้องกันแต่ว่าถ้าเขียนข้อบังคับด้วย
ค่ะ อืม
สัญญาของผู้ถือหุ้นด้วยก็จะเหมือนกับมีสองอันผูกพันกันนะครับอันนี้ก็สำคัญ
ค่ะ ค่ะ ที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่า ถ้าเกิดว่าทายาทได้รับหุ้นไปแล้วไม่ปฏิบัติตาม อย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรที่จะเป็นตัวช่วยกำกับควบคุมบ้าง
คือคือถ้าไม่ไม่ปฏิบัติตามเช่นโอนหุ้นไปเนี่ย
มีไหมคะ? ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีทางอื่นนอกจากการฟ้องร้อง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแต่ถ้าบุคคลที่ซื้อเนี่ยรู้ก็อาจจะฟ้องเพิกถอนเอาหุ้นคืนก็ได้ครับ
ค่ะ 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 อย่างงี้พินัยกรรมล่ะคะอาจารย์
พินัยกรรมสำคัญมากนะครับเพราะว่าพินัยกรรมเนี่ย
ค่ะ
เป็น ประเด็นหลักของข้อพิพาทของธุรกิจครอบครัวไทยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือคนไทยส่วนใหญ่ไม่อยากทำพินัยกรรมเพราะว่าความเชื่อว่า
ค่ะ อืม
เป็นงานแช่งตัวเองทำพินัยกรรมแล้วให้ลูกหลานทะเลาะกันถ้ามีพินัยกรรมเนี่ยมันจะมีปัญหาหลายเรื่องเช่นทรัพย์มรดกอาจจะต้องมาแบ่ง
อืม อืม
ให้คนอื่น
อืม
เช่นคุณพ่อคุณแม่ซึ่งอาจจะไม่ยุ่งกับทรัพย์สินเราแล้วนะเพราะคุณพ่อคุณแม่ก็มีสิทธิ์
อืม ค่ะ
ในการรับมรดกเท่าเทียมกับ ภรรยาและลูกของเรา
ค่ะ
การทำพินัยกรรมก็จะระบุว่าจะยกให้ใคร
อืม
สินสมรสยกได้ครึ่งเดียวสินส่วนตัวก็ยกให้ใครก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางคนบอกไม่เป็นไรให้ไปตามกฎหมายซึ่งอย่างที่ผมเรียนว่าถึงแม้เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็คงเขียนให้ชัดเช่นตั้งใครเป็นผู้จัดการมรดก
ค่ะ อืม อืม อืมค่ะ
ใครดูแลทรัพย์สินการทำพินัยกรรมเนี่ยผู้ผู้ทำพินัยกรรมนี่เปลี่ยนใจได้เสมอนะครับยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นเรื่องการทำพินัยกรรมก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ครอบครัวเนี่ยควรจะต้องปรึกษาที่ปรึกษากฎหมายประจำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของครอบครัวให้ทำเสียแล้วบอกว่าเก็บไว้ที่ไหนเพราะฉะนั้นพินัยกรรมเนี่ย
ค่ะ
เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ธุรกิจครอบครัวเนี่ยสืบทอดกันได้โดยไม่มีข้อพิพาท
ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญค่ะ เอกสารที่เรา เอ่อ ทำกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็คือเรื่องของธรรมนูญครอบครัวค่ะอาจารย์ มันแตกต่างกับเอกสาร สาม ฉบับแรกยังไงบ้างอะคะ
คือจริงๆธรรมนูญครอบครัวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันไม่มี
ค่ะ อืม
ข้อผูกพันในทางกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
มีบางครอบครัวที่ผมทำเนี่ย
อืม
ก็เขียนธรรมนูญครอบครัวมันกับ set
อืม
vision
ค่ะ
value นะครับเรื่องกงสีเรื่องการดูแลสวัสดิการ
ค่ะ ค่ะ
ออกมาบางส่วนก็แยกเรื่องการสืบทอดแต่ว่าธรรมนูญครอบครัวโดยทั่วไปจะไม่มีผลผูกพันนะมักจะเป็นเรื่องของการดีลหรือการเกี่ยวข้องกับครอบครัวแท้ๆนะเวลาทำธุรกิจจะมีเงินสองส่วนอยู่ครับส่วนหนึ่งของ
อืม ค่ะ
ธุรกิจ cash flow กำไร นะครับอีกส่วนหนึ่งคือกงสีที่ดูแล
ค่ะ
ส่วนตัวของตัวเองและครอบครัว
ค่ะ
ธุรกิจครอบครัวไทยส่วนใหญ่ปนกันหมด
อืม
คือเอาเงินกงสี
อือฮึ
กับเงินครอบครัวมาปนกันเอาอยากจะหยิบเงินก็หยิบออกไปนะนี่คือปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมนูญครอบครัวก็จะเซตพวกนี้ออกว่าครอบครัวเนี่ยเราจะมีเงินกงสีที่ไม่ได้เงินบริษัทเลยเป็นเงินปันผลเงินฝากที่เก็บไว้ตั้งแต่โบราณโบราณนะฮะมาดูแล
ค่ะ อืม อืม
ทายาทนะฮะสิทธิบางอย่างก็ผ่านบริษัทเลยนะเป็นผู้บริหารก็กินเงินเดือนไป
อืม
แต่ว่าธรรมนูญครอบครัวก็จะสะท้อนเรื่องพวกนี้ครับว่าการดูแลสวัสดิการการคุยกันการพบปะมีสภาครอบครัวอะไรต่างๆนะครับแต่อย่างที่ผมเรียนว่ามันก็
ค่ะ
เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ครอบครัวเนี่ยคุยกันมากขึ้น
ค่ะ
มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความเห็นกันมากขึ้นมีการประชุมที่ไม่เป็นทางการที่ไม่เชิงธุรกิจมากขึ้นหลายครอบครัวที่ที่เราทำเนี่ยถ้าครอบครัวเล็กๆเนี่ยเราก็บอกก็เอาบริษัทบอร์ดนั่นแหละ holding company หรือ
อืมอืม
กงสีนั่นแหละก็เป็นเหมือนกับสภาครอบครัวแล้วใช้ธรรมนูญครอบครัวมาจับเมื่อเราพูดกันถึงเรื่อง
ค่ะ อืม
เกี่ยวกับครอบครัวแท้ๆไม่เกี่ยวเรื่องธุรกิจนะครับ
ค่ะ อา คืออย่างถ้าเป็นเงินกงสี อย่างเงี้ย ก็คือใช้ข้อตกลงจากธรรมนูญครอบครัวมาช่วย
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าไม่สามารถจะเอาเงินของบริษัทมาได้แต่ว่าธุรกิจไทยส่วนใหญ่จะปนกันหมดยืมเงินมาใช้บ้างยืมกรรมการบางอยากใช้เงินซื้อรถก็เอาเงินนี้ออกมาอันเนี้ยเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่โตมาก
อา ค่ะ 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 แล้วถ้าเกิดว่ายังไม่มีเอกสารเลยสักฉบับหนึ่งเลยเนี่ย ทำยังไงดีคะ?
ทำสิครับ เราพูดกันมาแล้วครับ
<laughs> แล้วค่ะ
เราต้อง ทำเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะผมคิดว่าวันนี้การ
ค่ะ ค่ะ
จัดตั้ง บริษัทกงสี Holding Company ข้อบังคับเนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายที่ปรึกษากฎหมายคือจริงๆที่อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าหนังสือผมก็เขียนตัวอย่างไว้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ในวิธีการทำจดข้อบังคับยังไง
ค่ะ อืม
มีสัญญาธรรมนูญมีสัญญาระหว่างผู้ถือหุ้นยังไงพินัยกรรมมีตัวอย่างให้ด้วยซ้ำไปนะมีตัวอย่างธรรมนูญครอบครัวของของธุรกิจญี่ปุ่นหรือง่ายๆ ผมถึงบอกว่า เอกสารทางกฎหมายเนี่ยมันอาจจะแก้ปัญหาไม่ได้หมดหรอกครับ
ค่ะ
ข้อขัดแย้งก็ดี ความไม่ชัดเจนก็ดีเนี่ยแต่ว่าอย่างน้อยถ้ามี โครงสร้างหรือ framework ให้
อืม
ทายาทที่ทำธุรกิจมีกฎกติกาชัดเจนเนี่ยปัญหามันก็จะน้อยลงนะฮะหรือถ้ามีปัญหาก็มีกลไกที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นทำเดี๋ยวนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ทีนี้ในระหว่างที่ยังไม่ทำหรือว่ายังทำไม่เสร็จเนี่ยค่ะอาจารย์มันมีความเสี่ยงอะไรบ้างคะ
ถ้าไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
นะหุ้นก็อาจจะถูกโอนขายคนภายนอก
อืม อืม
หรือว่าผู้ถือหุ้นกลุ่มใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ที่ถือหุ้นเกิน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะปลดไล่สมาชิกในครอบครัวออกได้โดยที่ถูกกฎหมายนะครับ
อา คือมันก็มีความเสี่ยงตรงนั้นอยู่ ถ้าฟังอย่างนี้แล้วก็ต้องรีบกลับมาพิจารณาเอกสารที่สำคัญนะคะสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจครอบครัว อาจารย์คะ คือฟังดูแล้วแต่ละตัวเนี่ยมีความสำคัญมาก คือถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราก็เสี่ยงโดยที่เรายังไม่รู้ตัวจนกว่าจะเกิดเหตุใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างนี้จะขอรับคำแนะนำว่าเราควรจะเริ่มทำตัวไหนก่อนดีคะอาจารย์
คือผมว่าที่สำคัญมากที่สุดคือข้อบังคับบริษัทครับเพราะว่า
ค่ะ
ข้อบังคับบริษัทไม่ว่าจะเป็นบริษัทโฮลดิ้งก็ดีบริษัทประกอบธุรกิจก็ดีเนี่ย
ค่ะ
เราต้องรีบทำโดยเฉพาะยิ่งเรื่องห้ามการโอนหุ้นให้คนภายนอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การแบ่งกลุ่มกรรมการของทายาท
ค่ะ
การลงมติในเรื่องสำคัญที่ต้องได้รับ ฉันทานุมัติในบางเรื่องต้องได้รับเสียงข้างมากในบางเรื่องนะครับก็ก็สำคัญมากและข้อบังคับเนี่ยมันจะเป็นตัวสำคัญในการขับเคลื่อนแล้วก็แก้ไขข้อพิพาท
ค่ะ ค่ะ
ลองลงมาพินัยกรรมครับ
ค่ะ
พินัยกรรมเนี่ยผมถือว่าสำคัญเพราะว่าเป็นเรื่องของการตกทอดของความเป็นเจ้าของของธุรกิจ
ค่ะ
ถ้ามันมีการฟ้องร้อง เรียกร้องกันแล้วไม่มีความชัดเจนเนี่ยก็จะเกิดข้อพิพาทและทำให้ธุรกิจครอบครัวล่มสลายได้ Shareholder Agreement สำหรับผมเนี่ยก็อาจจะสำคัญน้อยลงกว่าสองอันแรกนะครับ Shareholder Agreement อาจจะเป็นเรื่อง
อืม
เล็กๆน้อยๆของของสมาชิกครอบครัวเช่นยกตัวอย่างว่ามันไม่ควรจะโอนให้
ค่ะ
คู่สมรสถ้าโอนแล้วจะเป็นยังไงบังคับการซื้อคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
เรื่อง Shareholder Agreement ไม่อยากให้คนอื่นรู้
อืม ค่ะ
ธรรมนูญครอบครัวก็ไม่ได้สำคัญเร่งด่วนถึงขนาดว่าต้องมีเดี๋ยวนี้นะครับ
อืม
เราอาจจะทำสามสองอันแรกสามอันแรกก่อนแล้วก็ทำคู่กันไปธรรมนูญครอบครัวอย่างที่ผมเรียนไม่มีข้อบังคับแต่ว่าเป็นเรื่องของความร่วมมือร่วมใจของครอบครัวเพราะฉะนั้น
อืม
ถามผมว่าข้อบังคับ
ค่ะ
พินัยกรรมครับ
วันนี้ฟังเราได้ความรู้มากเลยนะคะ ยังไงแล้วเราก็ต้องรีบมาทำข้อบังคับแล้วก็พินัยกรรมด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยสัญญาระหว่างผู้ถือหุ้นแล้วก็ธรรมนูญครอบครัวอย่างที่อาจารย์แนะนำนะคะ เราจะได้ทำธุรกิจครอบครัวอย่างสบายใจ และถ้าเกิดว่ามีเหตุขัดข้องอะไรเนี่ยเราก็รู้ว่าเราจะต้องหาทางออกยังไงนะคะ วันนี้เราก็ได้รับความรู้มากมายจากอาจารย์กิติพงศ์นะคะ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ยินดีครับ
แล้วก็อยากจะชวนให้มาติดตามเรื่อง FamilyBusiness Series จาก BakerMcKenzie ในตอนต่อไปนะคะ วันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ